กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับสำหรับวันนี้ครับมาอยู่ที่แมปไทยแล้วก็ทีมงานนะครับผมวันนี้คุณน้อยเกมมาเล่นด้วยนะฮะแล้วก็มากับคุณศักดิ์ชัยนะครับผมอ่ามากันสามคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปขนดินเข้าวัดกันนะครับไปขุดดินนะฮะมากับสิบล้อนะครับแม่เดี่ยวนะฮะมี Isuzu Giga นะครับแล้วก็ Isuzu Rocky ครับแล้วก็วัยรุ่นซองใต้ครับ Isuzu สามหกศูนย์นะครับผมคันนี้คันนี้เสียเกมเขาขับนะฮะส่วนคันนี้ก็ รถใหม่เสียปาล์มนะฮะโอเคนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มงานกันเลยดีกว่าครับผมไปครับผม
ไป
Let's go ครับ Let's go นี่เราเรามีไฟด้วย
เออ
<laughs> เฮ้ยเป็นแค่จังหวะกองดูไฟวิ่งผมดิไฟวิ่งขาดเหลือสี่ดวง
<laughs> ไม่ไม่ไฟไฟขาดไฟขาด
<laughs> ไฟมันขาด
ไปครับวัยรุ่น
นี่
ตรงนี้มีแต่แบบวัยรุ่นอิซูซุนะครับวันนี้
เต่าอยู่คนเดียวอะวันเนี้ย
โอ้รถเก่าตายแล้วรถรถเก่าไม่เล่นด้วยนะรถเก่าตายนี้
ใช่เราไม่เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถผมน่าจะต่อต่อสายไฟผิดนะพี่ไหม
<laughs> เอาว่าแล้ว
เปิดไฟเลี้ยวซ้าย
ใช่ไหม
เออเปิดไฟเลี้ยวขวา <laughs> ไอไฟกันชนอ่ะไฟเลี้ยว
อ่า สลับกันได้เอาเอาไปสลับกันได้
ใช่
สลับเองเลย
ช่างน่าจะต่อสายไฟผิด
ไปครับผมไปครับ วันนี้เรามากับรถเอ่อสีเหลืองครับผม
เอ้า
เอาเอา
<laughs>
เกือบชนเสียเกมหลบให้นะนี่
เผลอไปกดตัวอี
มาแล้ว โดนลงรถเฉยเลยอ่ะสละเรือพีชีพอย่างไวเลยครับคนนี้ ไฟเลี้ยวไม่เปิดด้วย
โอ้ยดิฟ
<laughs> เลี้ยวทีนึงครับ
รถแรงจัดอะพี่รถผมมันแรง
ของแท้จริงๆเลยครับผม วัยรุ่นพลทหารนะฮะ ไปลูกพี่โอ้ลูกพี่
ตอนรอคิวพี่รอคิว
ไหนรอคิวอะไร
<laughs>
อ๋ออีกไกลเหรอ
โอ้อีกไกลเลยนู่นอยู่นู่นเลย <laughs> รอคิวอะไร โอ้รถผมล้างมาใหม่ๆครับลุยน้ำเปื้อนหมดเลยอ่ะ
อ่า
ใครจะรับผิดชอบครับผม
เออ รถรถกระโดด <coughs> ขออภัยนะครับผมไม่สบายนะเฮ้ยรถโดด เฮ้ยเฮ้ย
ไม่หรอกคุณคุณขับซิ่งเกินไง
เฮ้ย ขับแบบสมจริงนะทุกคน
พอเราไปสุดท้ายเพื่อนนะเราไม่อยากซิ่งนะเราสงสารรถ ทำไมมีหลุมวะนี่ ปกติมันไม่มีหลุมไม่ใช่เหรอ
มีมีมีอยู่แล้ว
เอาเหรอ
เออเดี๋ยวรถไถวะ
โอ้แมคโครขุดบ่อครับตรงนี้นะ ไอ้รถไอ้รถไถคันนี้นะไปไปที่ไหนนี่ก็เจอนะ
อ่า
รถไถคันนี้นี่
ไม่สวยเนาะพี่รถไม่สวย
อ้าว
ใช่ใช่ เอ้าว่าว่ารถผมอ่ะผมไม่ใช่คนทำนะคันนั้นอ่ะ
เออ
อ่า
ไม่สวยรถไม่สวย
ว่าใครอ่ะ ว่าเจ้าเจ้าของรถเหรอ
เออ ตั้งลำก่อน
เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ
ผมไม่ได้ทำนะคันนั้นอ่ะ คิดได้ดีนะ
ตั้งลำตั้งลำ
อ๋อ
ตั้งลำไหนดีดี มันมีที่กลับรถเลยอ่ะพี่
หลบหลบลงข้างทางกันพี่ เดี๋ยวรอปาบอกเดี๋ยวผมก็ถอยต่อ
ไปไปไปเดี๋ยวผมจะไป standby กับรถไถรอหน้างาน จอดรอตรงนี้แหละ ผมไม่มีที่จอดรอแล้ว ที่จอดรอไม่มีเลย หน้างานลำบากมากครับผม
วันนี้เรากลับมากับแมคโครซูมิโตโมนะครับทุกคนนะ
ใช่แล้วครับผมอันนี้นะฮะเป็นสีเหลืองด้วยนะครับ นี่ขับโดย
รถแมคโครเปลี่ยนจาก
เสียปาล์ม
เปลี่ยนเปลี่ยนจากซูมิโตโมเป็นคิมิโนโตะนะพี่
คิมิโนโตะ เต็มแล้วครับเต็มแล้ว
มาผมจะถอยเข้าต่อแล้ว
อ่าเดี๋ยวผมขยับรถให้ครับผม ดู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 ไปแล้วครับผม
ครับถอย
ไปนะฮะ มาจอดรอก่อนครับผมวันนี้เราไปถมที่วัดนะรอบที่แล้วเราไปเทหินกับ น้องอ่างเปาครับเราไปเทหินแล้วก็ดันแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวเราไปเทหน้าวัด
ต้องเรียกเสีย
เออแล้วแล้วน้องอังเปาไปไหนแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไปโรงเรียนครับไปโรงเรียน
จบแล้ว
เอาเขาเป็นเด็กเรียน
น้องเปา
เด็กเรียนนั่นน่ะ
ไม่ ตามจริงอะวันนี้ผมอะไม่ไม่ได้เล่นหรอกแต่ผมอยู่โรงเรียนขี้เกียจไป
อ่าเด็ก
ผมขี้เกียจไปเรียนด้วยอ่ะ
ไอเด็กเหี้ย
นั่นอยู่
<laughs>
อยู่กันทั้งห้องอ่ะ
<laughs> โอ้จบแล้ว
แบบชิวๆไหม
ชิวจัดเลยนะ
ใช่
ชิวจัดเลย
เกรดก็เอาแค่ห้าเทอมพอแล้ว
เป็นไงของแท้เลย
ไปไปไป ขอให้สอบมหาลัยไม่ติด
โอ้สบายครับ
โอ้รถใคร รถใครวะทำไมสวยจังเลย
ติดแล้วครับ ติดแล้วครับ
รถใครทำไมสวยจังเลย
ดี
ลูกพี่เดี๋ยวผมเอาลงบ่อเลยนะลูกพี่นี่ ขอสามชาตินะครับ ป้าป้าป้า
ไปครับ
เราก็ร อไป standby ถอยลงครับทีนี้ ลูกพี่ ลูกพี่ขึ้นมาสักทีลูกพี่
กำลังกำลังลีลาอยู่
ไม่ไม่ใช่ทำอะไรนะพี่ไหมถ่ายรูปปก
<laughs> ไม่ไม่ได้ถ่ายปกโอ้โหเขากดแต่
พี่ทำทำคลิปเสร็จผมได้ปกคลิปแล้ว
<laughs>
<laughs> ทำคลิปเสร็จนี่ผมได้ปกคลิปแล้ว
ไม่ผมจะถ่ายลง TikTok ไงสารซ่าขึ้นบ่ออะไรแบบเนี้ย
อันนี้อันนี้แต่ช็อตเหรอครับ อันนี้ ผมไม่มีแต่ รถผมบีบแต่ไม่ออกอ่ะ เป็นไรก็ไม่รู้
ไม่ได้ต่อสายลมหรือเปล่า
คันนี้สิบน็อตหรือเปล่าอันนี้คันนี้
อ่าจอด
โอ้รถใครว่าทำไมมันเท่จังเลยอ่ะ สีเหลืองด้วย
ไม่เห็นเท่เลย
โอ้โคตรเท่อ่ะ
ได้ตั้งชื่อว่าเรดนะ
เออ
<laughs> รถรถสีเหลืองนะ ตั้งชื่อว่าเลส
โอ้ดินร่วง
โอ้ยมีการกระแทกกระบะผมด้วยอ่ะ โอ้
นั่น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 
เอ อทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ
<laughs>
ไม่ไหวเลยครับแบบนี้ ตายแล้ว Let's go ครับผม ไปแล้วฮะ เอาละครับผม อิสุจิก้าครับ กำลังขึ้นจากบ่อครับผม แรงอยู่แล้วนะฮะ ไปเลย
นะครับ
ครับผม
ไปครับไปเบาเบารถจะโดดนะครับผม
ทำไมรถโดดครับผม
ไปครับไปครับไปเอ้ยโคงเคงอะ
ข้างหน้าไหวหรือเปล่าครับข้างหน้า
กันชนนะพี่พี่เกมสเกิร์ตอะ
ไม่ทันแล้วรถโคงเคงจัดเลยอะ ไป เฮ้ยโคงเคง
มันโยกไงคันนั้นแบบมันไอเนี่ยโชคมันหนึบไง
แหนบอ่อนพี่
ได้เนบออน
เออ
ครับผม
ทางก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อย่าว่าแต่ทางถนนเลยพี่ไหม ทางเอ้ยทางคนทางลูกรังเลย
คอนกรีตเลยเยอะ
ทางทางคอนกรีตยังเป็นหลุมเลย
ใช่ครับ ธรรมดาครับผมต้องแบบ นี่ไงเขายังไม่ได้ทำถนนใหม่
เอ้าติดอะไรอ่ะพี่ไหม
แต่ว่ามันสมจริงอยู่นะ
ติดอะไรอ่ะ
ติดอะไรอ่ะ
ติดเสาวัดบ้าง
ไม่ได้ชนนะ
ขับตรงๆนี่
อะไร <laughs> ได้ปะ
เอ้า
เข้าได้ปะเนี่ย
ในเกมลองเข้าไปดิ
นี่ไง
พี่ยังเลี้ยวเข้า
เอ้าติดเลย
ตรงนี้ตรงนี้มาชิดชิดหน่อยชิดชิดหน่อย
เกมเกมเกมลองขับเข้าไปดิเกมเกมลองขับคันรถเกมไปอ่ะ
พี่เกม เกมเราเรา ลองเข้าดู
อ่า
ไอปลาแม่งรถรถมีของแม่ง
หน้าวัด
วัดไม่ให้เข้า
เออ
<laughs>
ติดเลยวะ
เดี๋ยว
หน้าทองรถติดเปล่า
ถอยหน่อยถอยหน่อย
เทตรงไหนพี่เทตรงไหน
ไอ้นี่เห็นเห็นเห็นตรงนั้นไหมไอ้ตรงลานนั่นอ่ะขวามือเกม ที่มันมีหลุมอ่ะ
อ๋อลานดิน ลานดินเฉยๆที่ใช่
เฮ้ย
ติ๊ก
รถรถรถไอ้ปลาแม่งแบบอันนี้ว่ะ
เกมไม่เข้าก่อนนะ
เขาเขาไม่ให้เข้าอ่ะวัดไม่ให้เข้าอ่ะ
นานเจอวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้เข้าแล้วไง
ครับครับ อ้าว
รถผีเหมือนกันเลยว่ะ
<laughs> รถผี
<laughs>
เขาเรียกว่าคนบาปมักจะเข้าวัดไม่ได้
ใช่
งั้นมันน่าจะติดไอ้บางฝุ่นขยะไปพี่ใหม่หรือเปล่าวะ
เออ
บางคุณขยับมาแน่นอน
ใช่อยู่ ถอยเข้าดีกว่าว่ะ
ไอ้ตรงตัวตัวกระดูกมันเนี่ยผมไม่ได้เอาออก
ของพี่น่าจะติดเหมือนกันอ่ะ
อ๋อเทเสร็จแล้วครับผม
ครับถอยถอยถอย มันติดอ่ะมันติดระบบฝุ่นขยับนี่แหละพี่ว่านะ
ว่าเรารถผีนะทุกคนนะตัวเองก็เข้าไม่ได้
<laughs> อยากชอบเลย
<laughs>
เขาเรียกว่าคนมีบาปมักจะเข้าไม่ได้
เออเข้าไม่ได้จริงนะเนี่ยแม่งทางมันไม่ดีเว้ย ถ้าถ้าเข้าได้ต้องทางดีเห็นไหมของเกมมันเข้าได้ไงแบบ รถไม่มีบางฝุ่นขยับอ่ะเข้าได้อยู่
เนาะรถไม่มีบางฝุ่นขยับเนาะเข้าไม่ได้
รถผี <laughs> รถผีเข้าวัดไม่ได้
<laughs>
หลุมเยอะมากเลย
เอาปลาไปเอาอีกเที่ยวเหรอ
ครับ
เดี๋ยวพี่ดันรอแล้วกัน
โอเคครับผมเดี๋ยวไปเอาอีกเที่ยว
พี่น่าจะเอาเที่ยวเดียวแหละ
วันไหนถ้าพี่ไม่ขับรถไถนะพี่ไม่จะได้ขับรถดำให้เที่ยวเดียว
ใช่ครับ
ไปครับไป
เดี๋ยวพี่จอดรถไว้ก่อน
เอ้ย ไปครับไปครับไป <laughs> รถโดดรถโดด <coughs> รอครับรอมาขึ้นดินต่อนะทุกคนนะ
รถไถฟอร์ดมาแล้วฟอร์ดแรงๆครับฟอร์ดแรงๆ เออโอ้ยดันดินว่ะ โคตรจ้าบอะไอ้ปาล์ม
รอครับรอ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 
<coughs> เดี๋ยวไปดันฝั่งโน้นดีกว่า บืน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 นะครับดันเลย สุดยอดเลยครับผม
นิวฮอลแลนด์ เจโหสาสู นะครับ รถเราถอยต่อเลยนะ
อ่า
โอเค เราครับเราครับนี่รถเราเองนะยืนรถก่อนยืนดูรถแมคโครขุดก่อน ฝั่งนู้นเขาดันรถไถให้เขาเงียบกริบเลยเนาะ
อ๋อใช้สมาธินะนี่
ไม่มีการส่ง ส่งมุกอะไรมาเลยอ่ะ
<laughs> โซอะไรไปอ่ะ
ไปครับไป เฮ้ยปาล์ม เอาขึ้นเดี๋ยวปาล์มโอ้ดูปังปาล์มเขาแกล้งเราดิครับโอ้โหไม่ไหวเลย
ไปครับ อันนี้หัวร็อกกี้นะครับแต่วางเครื่อง หก ยู แซด ครับผม ผมอยากอยู่กับพี่ไม้แล้วพี่ไม้
ฮะ
ผมอยากอยากไปอยู่กับพี่ไม้แล้วตอนนี้
อยู่ที่ไหน
กันอะ
บีบแตรไม่หยุดเลยครับเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย ขยันบีบไงขยันบีบไหม
โอ้ <laughs> บีบแต่
ไปอยู่ด้วยพี่ไม้ผมไปอยู่ด้วย เนี่ยผมพาไปด้วยเนี่ย
อย่างรั่วเลย
โอ้น่ะรู้สึกว่าน้ำมันลึกขึ้นวะเนี่ย
<laughs>
เอ้ย ไป
เอ้ยซิ่งมาเลยเว้ย สองพี่น้องเขานะทุกคนนะ
เทตรงไหนพี่
<laughs> บีบแต่ไม่หยุดจริงอะปรับ
เทตรงไหนพี่
เออพี่ไม้พ
<laughs> ตรงีนี้ตรงนี้ตรงนี้เกมนี่นี่ตรงนี้ตรงรถไถพี่เนี่ย
่ไม้ ผมว่าไอ้แมปเนี้ยมันมี damage ได้ไม่รู้อะ
ฮะ
ตรงไหนนะพี่
ไอ้ตรงที่เป็นหลุมเนี่ยยังยังเหยียบไม่ลอยเลยนะเวลารถเหยียบมันลอยนะ
ตอนนี้นะพี่
damage เหรอ
เนี่ยมาดูอะ
อ๋อ เอาเลยดับดำเลย
ไปครับไป อ่าไปครับไป พอเจิดโอ้โหถูกระดินหมดแล้ว
แล้วดูแล้วเขาเทกองอย่างเบิ่มเลย
เราถ่ายรับจบไงครับพี่
ไทยแล้วเหรอ แอนแอนแอน
จุ๊บรถพี่ไหมแป๊บหนึ่ง
ชอบรถพี่อะดี เออนี่โอ้โห เอาต้องจัดเลย ถือว่าดันเรียบอยู่นะนี่ นิดนึง
รอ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 
อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว เออ
เหยียบครับผมเหยียบเข้า
ฮะ
เหยียบเร็วเหยียบเร็ว
ช่วยกันเหยียบนะ
โอ้รถไถมีสองคันนี่หนูไม่เอามาดันเลยอ่ะ
ไม่เอารถคันนั้น
หลุด หลุดไป
แรงดันไม่มี
ดีกว่าคันนี้อีกมั้ง
อันนี้ท่อลั่นนะเว้ยคันนี้ รถไถคันไหนท่อไม่ลั่นนี่พี่ไม่ขับนะเนี่ย
ไปครับไป
พังหมด ยิ่งดันยิ่งพังไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาถมอีกอยู่
วัดอะไรพี่ไหม
ฮะ
ชื่อวัดอะไร
เองเองไปอ่านดูอ่ะพี่อ่านแบบยากมากเลย
วัดตันติการาม มิตรภาพ
What do you mean?
หัวเราะไหนเลยพี่พี่ไหม
<laughs> อะไรอะ
What do you mean?
อะไรนะ เล่นอะไรกันเมื่อกี้ โอเคเอาแค่นี้แหละ
ไป
ใจเย็นครับใจเย็น
อ๋อใจเย็นเหรอ
ไปครับไปครับ
ผมอุตส่าห์ไปซิ่งเอารถไถมาช่วยเนี่ย
อ๋อได้เลยใช่ไหมไอ้ปั๊มไม่ได้ไปหรอกวันนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุตส่าห์ไปซิ่งเอารถไถมาแล้วนะ เออรถไถรถไถ นี่มาแล้วนี่นู่นครับ
ดันไปไหนน่ะ
รถไม่แรงเลยเหรอจัดการดิ รถบ่แรงรถบ่แหงไอ้ดินี่
เออปังไม่ทำท่อลั่นอ่ะ ลองฟังเสียงท่อลั่นหน่อยปาล์ม เชื่อพี่อยู่แรง เล่นสนุกนะเว้ยถ้าท่อลั่น
คันนี้ไอ้
เกมลองขับไหม
<coughs> เอาเลยพี่เอาเลย
เอ็น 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 เอ็น
อันนี้เสียงเครื่องนี้เพิ่งพี่ทำเองเหรอหรือว่ามันมีอยู่แล้ว
ไม่พี่พี่ทำเองอันนี้ คันฟอร์ดนี่พี่ทำเองทั้งคันเลยนี่
ไม่เชื่อครับโม
เอาจริง ทำเองทั้งคันพี่นั่งทำอยู่สามวันนะคันนี้
พี่โม
เนี่ย
เครื่องสวยอ๋อ
<coughs> เนี่ยพี่นั่งทำอยู่สามวันอ่ะ นั่นเนี่ย
มาครับปิดคลิปดีกว่าไป เดี๋ยวเราไปตัด
ไปแล้วครับผมวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับฟู